บทที่สิบเอ็ดอสวนาจะพลานังปันติตานัจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตามังคะมุตตะมังปฏิรูปเทสาวาโสจาปุเจชกตะปุญญะตาเอตัสอัตตาสัมมาปณิทิจะเอตามังคะมุตตมังพะหูสัจจะสิปัจจะวินัยโยจะสุขิตกิตโตภสุภาัสตายะจะยาวาจะเอตามังคะมุตตะมังมาตตาปิ ปิตุอุปถานังปุตตะธารัสสะสังฆะหูอันกูอนาคุฏลาจักกัมมันตาเอตมังคลมุมตมังธานัจจะธรรมะจริยาจักอยากตากนัจจะสังฆะหูอนัวัชานิกัมมานิเอตมังคลมุมตมังอารติวรติปะปะมะชัมมาปานาจะสัตถมุอปปะมาโตจตธรรมิสุเอตมังคลมุมตมังคาระโบจะนิวัตโตจัสันตุ Jantuk tidak ketanjuta kalena tamak semang i tamang kelemut temang kan tidak sowak jasata sama semak ya semak nanak jah senang kalena tamak saakat jah tamang tapo jah perumah jariah jah ariya sah jah nanak senang tamang พุทธะโสโลกธรรมมีหิจิตตังยัสสานะกรรมปติโออโศกังวิรชังเคีมังอิตะมังคลมุตตมังอิตาทิสานิกัตตวาสัพัทะมะปะราชิตาสัพัทะโสติงกิตขัตฉันติตันเตสังมังคลามุตตมันติบทที่สิบสองยังกิติวินตังอิทาวะอัรังวาสเคสุวายังรัตตนิปตังปานิตังอิ รัตนังปานีตังณโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตูขยังเวรขังอมาตังปานีตังยะทัตคัจาศกยามุนีสมาหิตโตนะเตนะธเมนะสมาธิกิตติอิทัมปิธเมรรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตูยัมพุตาเศตุปาริวันินาจีสุจิงสมาธิมานันตาริกัจยามาหู

เยสุปยุตตามนัสาธรรมเหนะนิกามมโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตะอมะตังวิไคหารัฐามุธานิพุติงพุชะมานาอิธรรมปิสังเกียรตนังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวติหุนตุขีนางปุระนังนวังนัตถิสัมภวังวิระตจิตายติเกพะวิสมิงขีเตขีนาพิชาอาเวรุหิชนทานิพันติธีรายทายามปฏิปโว อิทำปีสังเครตะตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบที่สิบสามอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปะจาอัตตาอัตตาทันตัสสะโปลัสสะนิจจังสัจยะตะจารินนโนเนวะเทโวนะคันธัพโหนะมาโรุสะพรหมุนาชิตังอปะชิตังกะอีราตถา

เกณามาทิฐิทินิชนักขันติยามาสพารูปตายะมาสมโนโนคุรยะถาตุมหีตุมมีหีอัตนาวะชาเนยะถาอิมีธรรมากุศลาอิมีธรรมาสาวะชาอิมีธรรมาวิญูขะระหิตาอิมีธรรมาสมัตาสมาตินาอหิตายะทุขายะสังวตันติยะถาตุมมีหี อาปาชเหยยถายะถาตุมีอัตนาวะชเนยาถาอิมีธรรมากุตลาอิมีธรรมะอนัวชัอิมีธรรมะวินยุปัสสาอิมีธรรมะสมันตาสมัินาหิตายสุขายสังวัตติอัตตุมีเหิอุปสัมปาชาวิหารยะสาถาปิบทที่สิบห้าอุปนิยติชีวิตรมะปมายุงชรูปนิตสานะสันติตานัง ไอตังพยังมรณีเปขะมโนปุญญานิกายิราธะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวามาประมายังมาประมายังชะรูปานิตัสานะสันติตานาเอ้ตังพยังมรณีเปขะมโนโลกามิสังปะชะเฮสันติเปโคโยทะกาเยนสังยะมุวาจยะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหุติยังชีวามโน ประกาโรติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสนิสังโสธรรมสุจินเนนทุขติคัดฉันติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอนิธานิเปนติทุเคเอสามโคเวสุทธยาสเพสังขาราทุกขาติสาปัญญาปัสสติ อัฏฐนิพินติทุกขีเอสามะโควิสุทติยาสเปธมังอนาตติยาถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพินติทุกขีเอสามะโควิสุทติยาบทที่สิบหกอปันนาคธานะเมเกตุติยังอาหุตากิกาเอตัฏฐยายะเมธาวีตังกันเหยยอปันนาคังภาหุงเวสระนางยันติปะพะตานิวานิจะอารามะรุขขจิยานิมนุษย์สาพยาต Cita ni tang ko saranang ngmi kang ni tang sana ngmu ni tang sana ngmak kam ngmak sapa ka pemu tati yoda put tata tamat tasa kat tata sana ngkat ariya sata sama pandanya pat seti kang tuk ka samu patang tuk kat ทุกขูปัตสัมมาขามินางเอตังโขสนนังเมีังเอตังสนนังมุตตะมังเอตังสนนาัมขมาสสะพัทถุขาปรมุตติบทที่สิบเจ็ดอัตติตังนาวะขมเขมยยขเมยยะนภัปติกังขีอานาคตังบคุคคลไม่ควรกำน,นึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตามปหินันตังอปมาตจาอานาคตัง สิ่งใดร่วมไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะระไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนัตะโยธรรมังตถะตถะวิปัสสติอสังเฮรังอสังกุป,ปังตังวิทธานุมะนุพลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเงินคนเคลนทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำให้ปรุกปงเถรอ,อเจวากิจจะมาปรับปังโกชัดยาเมาานางสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละแค่จะรู้ความตายในวันรุ่ง านหินโนสังคารันตีนะมหาเสนีนะมัจจุมามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโหรัต,ตัดมะตันทิตังตังเวภะเถการตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบจมเลีอยกบุกคคลปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดการทักกาวันและกลางคืนว่า ผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการราชนมีแลบทที่18ชราธรรมูหิชราดังอนาติโตเรามีความเก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเก่ไปไม่ได้พะยาทิธรรมูหิพระยาทิงอนาติโตเรามีความตกให้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตกไข้ไปไม่ได้มารณธรรมูหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เศรษหิมีปิยหิมนาปิหินานาภโวมานาภะโว เราจะละเบนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพักพราเจ้าของที่เรารักของจเจริญใจไปทั้งพวงกรรมัสโขมิห์กรรมัายโยกรรมโยนิกรรมปพันทุกกรรมัปฏิทนโนเรามีกรรมเป็นของขอมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรเกิดมีกรรมเป็นผู้ดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกฤตสามิกัลยานางวาปะกังวาตัสทะทายาโทภพ,พิสสามิเราทำกรรมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมหิหิอภินหังปัจจาเวคีแตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทินบทที่สิบเก้าทุกขปัตตาชนิดทุกขาพิจัปัตตาชนิดทายาโสกปัตตาชนิดโสภาองตุสเพปิปานิโนเอตาวตาอัมหิสัพตังปุญญาสัมปตังสเพเทวานโมทันตุสัพสัมปติสทิยาทานังทันตุสัตทายรักศีรักขันตุสัพทา ภาวนาพิรตาโหงตุวขจันตุเทวตากตาสะเพุทธาภลระปตาปฏิกานัตเตยังพลังอรหันตานัตเตชนะนครปทามีสบโสโบทที่สิบญาเทวตาสันติวิหาระวาสณีทูเปคเรโพธีเครียติงตหิงตาธรรมะธานีนับพระวันตุภูชิตาโสทิงการนเตทวิหารละมัทเลเทระจามัจจานวักาจพิกโบ สารามิกาธานปฏิอุปาสกาามาจเทสานิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัตถสัมภวาสังเสทชาตาอัตะวูปปาติกานิยญานิกังธมะวรังปาตติจเตสเพปิทุกขสัการณตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมูธรรมะ ทสาท่ราจะปุคลาสังฆโฮสังโฆหหตุจะสมโควะอัตทายาจะหิตายาจะอัมเหรักขตุสะธโมสเพปิธรรมจาริโนวุทธิติวุทธิงสัมปาปุเนยามะธเมีริยปเวทเตงบทที่ยี่สิบเอ็ดคุณยัสสิธานิกัตตัสายานักยานิกัตมี กตานิมีเตสัจจะพระคินโนโหตุสัตตานันสัตตานันตาปรมมานกาเยปิยาคุณะตวันตายะไมหังมาตาปิตาทิโยทิธาเมจายะทิฏฐาวายันเจมัชชะตาวริโนสัตตาตีตันติโลกัสสมิงเตภูมิมาจตุโดนิกาปจเจกะ จะตัโบการาสะรันตาสังสรันตาพวะพวิยาตัางยีปติทานามีอนุโมทนตุเตสยังอีจีบังนประชานติเท,ทวาทสตสังมีวิทยุงมะยาทินานะปุญญานางังอนุโมทนา,นา,ทา,ทาหิตนาสเพสตาสตาหุตุอวิราสุขาชีวินโเขมปะ,ป,ะปัตจัปปตเตสสสา,ส,าสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ plaque. จงเป็นผู้มีสมบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบันนี้และหึงมุลอื่นที่ข้าพเจ้าทําไปแล้วคือชนเหล่าไรเป็นที่รักููมีคุณมีบนันมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นขอที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์อื่นที่เป็นกลางแลมีเวียนตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าแลขัขนหนึ่งแล่ันสี่ 4, ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลคภพใหญ่สัตว์ไรสัตว์เหล่าใดทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้สมบูรณ์ของพระเจ้านี้ขอเทศนาายจริงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนโมทนาบุญทัลายที่เคยพระเจ้าให้แล้วพอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีนี้ของสัตว์เหล่านั้นจงสาเร็จเถิดด้วยอานุสังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงฆ์แห่งการบูชาพระตถาคด้ดยกันสวดสัจจะบทสุโมนพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอ,วขอพ้นทุกข์จากไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้ทาทางหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดขยายบทมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแลว้วโปรดอนุษย์ให้พ้นใแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งพลีพินาโดยมูลนิธิพระสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนไปด้วยองพระ อนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเส็จสถสิทธุทประการเทิน